5 มิถุนายน 2567 วันสิ่งแวดล้อมโลก World Environment Day องค์การสหประชาชาติประกาศให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก เพื่อให้ทั่วโลกตื่นตัวกับปัญหาสิ่งแวดล้อม และเพื่อเป็นการระลึกถึงจุดเริ่มต้นของการร่วมมือจากหลากหลายประเทศด้านสิ่งแวดล้อม มาร่วมกันคืนลมหายใจให้ธรรมชาติ ด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาสิ่งแวดล้อมกันเถอะ 10 วิธีรักษาสิ่งแวดล้อม รักษารถยนต์ด้วยการเปลี่ยนไส้กรอง ไส้กรองอากาศที่สกปรกจะทำให้การไหลของอากาศที่สะอาดทำได้น้อยลง มีผลต่อการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ด้วย ใช้ผ้าแทนการใช้กระดาษทิชชู่ ช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก ไม่บุกรุกพื้นที่ป่า ไม่เปิดน้ำและไฟฟ้าทิ้งไว้โดยไร้ประโยชน์ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง ควรทิ้งขยะให้ลงถังขยะ ไม่ทิ้งน้ำเสียขยะลงแม่น้ำลำคลอง ควรทานอาหารให้หมดจาน ไม่ควรเผาขยะหรือเศษไม้เศษหญ้า